สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีกันย์นะคะ และนี่คือดวงประจำเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2565 มาปลายปีละ ต้องอึดต้องถึก ต้องสู้ต่อ อย่าหยุดนะคะ คุณแบ่งเวลาหยุดได้นะ บอกไว้ก่อนนะ ทุกราศีทุกวันเกิดทุกปีนักษัตริย์ทุกคนบนโลกใบนี้ ต้องอึดต้องทนต้องสู้ต่อนะคะ เรามาเริ่มที่การงานก่อน <coughs> ในเดือนนี้นะ หน้าที่การงานของคุณมีการขยับขยาย มีการเลื่อนขั้นนะ มีการขยายกิจการมีออเดอร์เพิ่มนะคะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะซะอย่างนี้เลยนะ แต่ตัวคุณรู้สึกคุณเหนื่อย คุณเพลีย คุณพักผ่อนน้อย <coughs> คุณทำงานช้าแน่โอกาสมาถึงมือแล้วให้คุณรีบคว้าเอาไว้ ปรับปรุงตัวเองด่วน อย่านอนดึก อย่าเที่ยวเตร่ตอนกลางคืน ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นแล้ว พ่อค้าแม่ขายก็ออเดอร์เพียบเลยนะคะ ขยายกิจการได้ด้วย ขยายตรงนี้ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านใช่ไหมคะทุกวันนี้เนาะนะ ขยายฐานลูกค้านะใช่ไหมนะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นเงินเดือน ขยายฐานลูกค้า ขยายกิจการมาจัดหนักจัดเต็มนะพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรต่างๆก็ราคาดีเดือนนี้นะคุณจะได้ราคา ชาวราศีกันนะ ราศีอื่นไม่รู้นะแต่ตัวคุณต้องพร้อม เข้าใจไหมคะ เดือนนี้งานคุณน่ะดีมาก โอกาสมาอยู่ตรงนี้แล้วอยู่กับคุณแล้วแต่คุณกลับไม่ไหว ช้าอืดอาดยืดยาดซะงั้นไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ไม่ work นะ อันนี้มันไม่ work เพราะฉะนั้นเดือนนี้ขอให้คุณตื่นตัวหน่อย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ พร้อมทุกสถานการณ์ที่จะเข้ามาหาคุณในเดือนนี้ เคลียร์และแก้ไขมันให้ได้ อย่าพูดตรงผงผางนะอย่าวางก้าม อย่าวางมาดมากเกินไป ธรรมดาธรรมดาที่เราควรจะเป็น คือมองในความเป็นจริงที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยบุคลิกท่าทางอ่ะมันจะส่งเสริมเรื่องงานนะคะ สรุปอาจารย์ให้คุณผ่านนะคะ ในเดือนนี้ให้คุณผ่าน <laughs> แต่จะผ่านมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวคุณรู้ตัวคุณเอง รู้สึกหงุดหงิดหงุดหงิดไม่ตรงกับที่หวังไว้นะต่อไปค่ะ ต่อไปเรื่องการเงิน แน่นอน งานดีซะขนาดนี้เงินมันก็ดีตาม มันจะได้มากได้น้อยก็อยู่ที่ตัวคุณแล้ว นะคะอย่าช้าอย่าอืด นะอย่างง่วงเหงาหาวนอนไม่ได้อันได้น้อย ถ้าคุณพร้อม active อยู่ตลอดเวลาน่ะคุณได้เยอะแน่เนี่ยคุณ active นะ แต่ตรงนี้ไม่ active หรอกนี่ตัวคุณนะคะคุณเป็น9ดาบ นะคะ สรุปการเงินผ่านนะคะได้เยอะเลยเดือนนี้มากับงานที่ทำอยู่นะ ต่อไปเรื่องสุขภาพเนี่ยอันนี้แหละ ความดันโลหิตสูงนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอคุณไปเที่ยวเตร แต่ไพ่เที่ยวเตรตรงนี้ไม่ขึ้นคุณคิดมากไปเองหรือเปล่าแล้วจนนอนไม่หลับหรือเปล่า นะทำให้คุณงัวเงียงัวเงียไปหมดเลยพลังชีวิตคุณไม่ค่อยมีที่จะลุยกับ งานที่เข้ามานะมันจะเสียหายได้ นะคะ นะประมาณนี้ถ้าไม่ไหวจริงๆก็เช็คหมอละค่ะ ไม่ไหวจริงๆให้ไปเช็คกับหมอแต่ถ้าพอกินยาบรรเทาไปได้ก็กินยาไป นะคุณน่าจะดูแลตัวเองได้ เพราะอาหารลำไส้ปวดประจำเดือนนะมันมีหมดอ่ะอันนี้ว่าอาการเล็กๆนะอาการใหญ่มันมีอยู่ความดันโลหิตสูงเนี่ยมันมีอยู่นะ หัวใจเต้นเร็ว ใจสั่น สูบฉีดแรงอะไรอย่างเงี้ยคุณใจสั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ดื่มกาแฟเยอะเพราะคุณนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยมันจะมาหมดแหละ เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้ดูแลตัวเองให้ดีเพราะหน้าที่การงานของคุณกำลังขยับขยาย นะคะสุขภาพ 50-50 ผ่านไม่ผ่านแล้วแต่คุณนะคะ ดูแลตัวเอง ต่อไปเรื่องความรักคนโสดในเดือนนี้ ให้คุณมองสภาพความเป็นจริง ถ้าหากตอนนี้คุณยังปิ๊งใครอยู่แล้วก็คุยกันแล้วเนี่ยขอให้คุณดูสภาพความเป็นจริงที่เป็นอยู่ว่าคุณเป็นยังไงเขาเป็นยังไง นะคะว่า สถานการณ์อะไรต่างๆมันเป็นยังไงแล้วก็มาชั่งน้ำหนักในใจดู ว่าจะไปต่อได้ไหมนะคะหรือไม่ใช่หรือและอีกอย่างหนึ่ง ทั้งท่านหญิงท่านชายเดือนนี้คุณต้อง แต่งตัวให้มันดูดีนะ Empress เนี่ยมันจะดูดี เท่าที่เราทำได้หน้าสดไม่ได้ชอบอะไรธรรมชาติไม่ได้ท่านชายก็ต้องทาครีมนิดนึง ทาแล้วหน้าต้องไม่มันนะผมเผิมอะไรก็ต้องดูแลหน่อย ให้สะอาดสะอ้าน นะคะ ต่อไปท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ บอกเลยถ้าคุณมีปัญหาอะไรคุณปรึกษาแฟนคุณละกันในเดือนนี้ <laughs> นะคุยกับแฟนเครียดอะไรมาก็คุยกับแฟนนะแล้วก็ เวลาคุยกันนะคุยกันดีๆนะคะเพราะว่าเดือนนี้แฟนคุณค่อนข้างโอเคตัวคุณไม่โอเค นะทุกคนจะหงุดหงิดงุ่นง่าม ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ แล้วก็ไปลงที่แฟนอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะกลายเป็นเรื่องทะเลาะกันไปอีก <laughs> งดใช้เสียงดังนะคะเดือนนี้ คุณนะคะตัวคุณนะตัวคุณงดใช้เสียงดังนะคะคุยกันธรรมดาคุยกันดีๆเดี๋ยวมันจะแปลไปอย่างอื่นไปอีก นะประมาณนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็รักกันดีปกติสุขดีดูแลกันอย่างดีเป็นไปได้ให้คุณซื้อของมาฝากคนที่บ้านก็แล้วกันทั้งลูกเอ่ยทั้งภรรยาทั้งแฟนทั้งสามีนะคะ ประมาณนี้ในเดือนนี้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะคะ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่ก็ต้องให้อภัย ถูกหรือผิดอะไรไม่รู้ต้องให้อภัยกันไว้ก่อน นะคะ ต่อไปเรื่องที่จะสรุปให้คุณฟังนะคะตามหน้าไพ่นี้นะ ความจริงแล้วในเดือนนี้คุณน่าจะผ่านไปได้ทุกเรื่อง คุณน่าจะผ่านไปได้ทุกเรื่องเพราะว่าตัวคุณเองก็ใช่ย่อยนะเฉลียวฉลาดหลักแหลมแต่เดือนนี้คุณช้าคุณจะทำอะไรช้า ช้าไปนิดนึงเพราะว่าคุณเนี่ยค่ะ มีความเครียดแล้วก็นอนไม่หลับคุณเหนื่อยๆอ่ะ เพลีย นะ ไม่รู้ล่ะแล้วกันก็รู้สึกว่าคุณจะไม่ไหว แล้วก็มาหงุดหงิดตอนช่วงท้าย ช่วงท้ายเดือนคุณจะหงุดหงิดว่าคุณควรจะทำให้ดีกว่านี้แต่เขาทำไม่ได้ วางก้ามไปก็เท่านั้นไม่ช่วยอะไรเลย <laughs> สู้เราทำตัวให้น่ารักดูดี นะคะแล้วก็พูดคุยกับคนทั่วไปได้ไม่เชิดหน้าชูคอมากจนเกินไปไม่ทำให้คนอื่นเขารู้สึกอึดอัดเวลาอยู่ใกล้ๆเรา นะคะอย่าทำอย่างนั้นนะ เห็นคนวางก้ามไหมอะประมาณนั้นอะ <laughs> อย่าทำนะ ขอให้คุณ พุ่งไปที่เป้าหมายคืองานของคุณดีกว่าแล้วก็ชีวิตประจำวันของคุณจึงจะดีกว่า โอกาสดีๆในเดือนนี้มาแน่นอน ใช้เป็นแรงดันทุรังดีกว่าดันทุรังตัวเองไปถึงจุดนี้ ด้วยความสามารถที่คุณมีอยู่แล้ว รับรองคุณรุ่งแน่ในเดือนนี้ แล้วมันจะเป็นฐานต่อไปไงฐานต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะคะยิ่งลำดับขั้นอายุของเรามันขึ้นมันก็ต้องขึ้นไปใช่ไหม ถ้ามันหยุดแล้วก็หยุดแล้วก็ทำอะไรไม่ได้มันก็หยุดก็ต้องหยุดไปใช่ไหมแล้วก็พอมีโอกาสมาถึงมือปุ๊บแล้วก็ค่อยๆขยับขยับขึ้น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 ไปอีก เป็นต้น เป็นต้นเพราะฉะนั้นอย่าท้อทำไปเรื่อยๆสุขภาพก็ธรรมดาเรามนุษย์คนหนึ่งมันก็ต้องมีบ้างอ่ะเกิดแก่เจ็บตายอ่ะมันก็ต้องโดนกันหมด อยู่ที่ว่าเราจะ balance ชีวิตของเรายังไง balance ร่างกายและจิตใจยังไงให้มันเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หวังว่าคุณคงจะเข้าใจ balance จิตใจและร่างกาย บางคนประสบการณ์ชีวิตไม่ถึงไงคะก็จะเข้าใจยากหน่อยบางคนประสบการณ์ชีวิตเยอะแล้วก็ นะเข้าใจง่าย นะคะประมาณนี้สำหรับชาวราศีกันย์ทุกท่าน นะคะเดือนนี้มัน คุณความจริงเศรษฐกิจการเงินของคุณมันดีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีตามมาเงินคุณได้เยอะนะเดือนนี้ เรื่องดีๆก็จะเข้ามาเยอะเอง นะคุณยังไม่ต้องเครียดอะไรหรอกแต่อย่านอนดึก ความดันโลหิตสูงต้องไปหาหมอแค่นี้เองในเดือนนี้ นะคะประมาณนี้ ประมาณนี้ หมดแล้วค่ะที่จะพูดหมดแล้ว เดี๋ยวคลิปก็จะยาวไปอีกเพราะบ่นนานไงบ่นพอเห็นไพ่ดีขึ้นมาก็ มันต้องพูดแต่มันเมื่อจริงๆไพ่ดีที่สุดมันกลับมีไพ่ร้ายที่สุดขึ้นมาซะอย่างนั้นก็ ต้องเอ่ยกันสักหน่อยต้องเตือนสติกันสักหน่อย นะคะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ